นี่ครับ วิธีจะเอา GPS ขึ้นนะฮะของผมเป็น โกโปร 8 นะ โกโปร 9 ก็ลองไปทำดูนะครับเผื่อทำได้ของผมมาตรงนี้แล้วก็มาเปิดอันดับแรกเลยต้องเปิด GPS ใน โกโปร ก่อนนะครับ ถึงจะทำได้แล้วก็กด on ไปนะครับ พอกดแล้วเราก็จะมาเชื่อมต่อ เราก็ถ่ายคลิปเสร็จ เราก็จะมาเอาคลิปลงในโทรศัพท์นะฮะ หลังจากที่เราโหลดคลิปมาจาก โกโปร แล้วก็ได้ทำถ่ายคลิปมาแล้วนะฮะ แล้วก็เปิด GPS แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะฮะที่เราโหลดคลิปมาแล้ว นี่ มันก็จะมีตรงนี้ปั๊บแล้วก็เลื่อนมาสุดเลย แล้วก็ตรงนี้แล้วก็นี่ฮะมันจะมีขึ้นมีโลโก้ด้วยกดไปเรื่อยๆก็จะเปลี่ยนมุมไปเรื่อยแล้วก็ปิดนี่ก็เป็น GPS ครับกดเสร็จแล้วก็เปลี่ยนมุมได้การเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกแล้วก็เซฟ